เข้าหน้า
เออเฮียอะไร
มันเป็นเซ็กซี่เปิดรายการมันต้องแบบเป็น feel เซ็กซี่ เดี๋ยวมันเป็นเพลงเซ็กซี่เข้าเลยหนึ่งสองสามยาว เป็นเพลง
ที่หยดคุยอะไรแล้ว
เปิดดีๆ
ก็เปิดดีๆมึงให้กูทำอะไรแปลกๆเนี่ยกูบอกว่าทำเป็นเนี่ยร้านมันชื่อแซ่บพ่นไฟกูทำเป็นพ่นไฟก็ให้กูมาฮือฮือแต่ยัง
คนชอบเซ็กซี่
เซ็กซี่ได้ก็ไม่ติดเหมือนกันแต่ว่ามันหือทำไม
เทคไงเขาจะรู้แล้วแม่ห้าสี่สาม
สวัสดีค่ะ
ไม่พูดต่อแล้ว
เอา
อยู่ร้านไหนรายการอะไร หนูยังไม่พร้อมที่จะเป็นดารานะลูก หนูไม่มีความพร้อมเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะปิงลี่แล้วก็เฉลิมศรีนะคะเอาเอาไป
เอาใหม่ วันนี้หนูพูดเมื่อกี้พูดว่าอะไร
ปิงลี่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ หนูแต่งตัวเหมือนผู้ชาย หนูพูดสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้นะคะพบกับพ่อโหน่งและก็เฉลิมศรีนะคะจากที่ร้านแซ่บพ่นไฟนะคะฮื
มันยังดูไม่มันยังดูไม่ตื่นเต้น
อ
มึงต้องหันมา สวัสดีครับผมวันนี้ผมวัด อยู่กันที่ร้านแซ่บพ่นไฟครับผม เดี๋ยววันนี้ เล่นใหญ่เลย ผมจะพาทุกคนไปกินของอร่อยที่สุดที่ผมเคยได้กินนะครับผม
แล้วมีหือหือต่อไหม
เออได้คือคือปิดมา
สวัสดีครับผมวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านแซ่บพ่นไฟครับผมวันนี้เราจะมาพาทุกคนนะคะมากินเมนูที่แซ่บที่สุดเลยนะคะในสามย่านนะคะแล้วก็เราจะกินอะไรกันไปตามดูได้เลย
อ่าฮะ บางนะเปิดรายการไปแล้วสามนาทีคนยังไม่ได้ดูกิน
โอ้ยชีวิต
ต้องทำด้วยแท้แดหนึ่งสองสาม
แพ้แด
ถ้าดาเนี่ยมันจะเหมือนอีนัท
เออ
ต่อมาต้องแทแดอ่ะลองทำหลายๆรอบแทแดแด
ก็เลย แพ้
แทแดแทแดแทแด
ไปลูกทุ่งได้ยังไง
เข้ามาแล้วนะคะกับร้านแซ่บพ่นไฟถ้าใครจำได้เนี่ยร้านเนี้ยมิกเคยมากินกับน้องแนนแล้วซึ่งมิกชอบมากและเมนูโปรดที่สุดของมิกคือนี่เลยค่ะยำมาม่าคอหมู
ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมที่มึงขอเขาไปเมื่อกี้
อร่อยมากคือเขายำมาม่าอร่อยอ่ะอยากให้ลองชิม
แต่กูกินอันเนี้ยเลิศมากเลยอ่ะเพราะว่าชอบกินกุ้งสด
คือเมนูของเขาอะก็จะมียำมากมายแหละคือเขาว่าดังมากในช่วงยำมาใหม่ๆเขาก็ไม่น้อยหน้าตัวแม่ยำตัวหนึ่งอะ
อืม อืม แต่ที่นี่แซ่บมากเลยนะไปที่อื่นก็จะติดแบบหวานเปรี้ยวนี่
อันนี้ปลาร้าคือปลาร้าแบบดีไม่ปลาร้าก็ดีแต่วันนี้ที่พามาเพราะว่าเขามีเมนูอัปเดตใหม่อีกเยอะเลย
อืม หรอ
อืมอันเนี้ยเป็นสองเมนูใหม่
อืม
ที่เราต้องกินเพราะว่าเป็นเหล่าปูม้ากับเหล่ากุ้งสดปกติอะร้านเขาก็จะมีเวอร์ชันน้ำยำแล้ว
อืม
แต่เนี้ยจะเป็นแบบ feel น้ำตำอะที่เป็นแบบไม่ใส่เส้นมะกอก
อืม อืม
มันก็เลยนัว
นัวมากทุกคน
ข้าวหมูจ้า อืม อร่อยปะ
อร่อย กูชอบอันนี้เลยอ่ะ
ไม่ละอันนี้ก็ใหม่ปะไม่ได้กินนี่ไงเป็นไก่ย่างแก
อืม
อัปเดตเมนูหลากหลายมาก feel
อืม
ดีเลยเหรอ
หอมมาก
อุ๊ย
ไก่ย่างหอมอร่อยมาก
มันคือเตาถ่านอะ
ใช่เปล่าไปถามมาก่อนเดี๋ยวพูดมาผิด
เออ
แต่มันเป็นกลิ่นถ่านอะ
แต่อร่อยเนาะ มันหอมอ่ะ
ย่าง
อืม
หอมย่าง
แต่น่าจะใช่
อืม
ดีมากเลยอ่ะ แล้วกูกินจริงจังด้วยอ่ะ
มึงกับกูเหมือนคนป่าไก่ย่างอร่อยมากแล้วก็เมนูนี้น้ำยำจะดูแปลกตาเหมือนแบบว่ามีข้าวคั่วนะ
อันนี้เขาทำเหมือนแบบลาบปะ
ใช่ไหม อืมคือแบบสดชื่นอ่ะอันนี้จะเป็นทูโทนนะมีกุ้งสุกกับกุ้งดิบอร่อยอ่ะ อร่อยปะ
อืม
อร่อยเนาะมะนาวหอม
อุ้ยก็มากเลยทุกคน
และอันนี้คือจะแปะอยู่ทั่วร้านและอยากให้พี่ปิงทานมากนี่คือหอยนางรมทรงเครื่องมาในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนี่ แล้วดูหอย
เยอะมากคืนนี้ก็นอนแข่งกันไปหมดกระเทยอุ้ยเราเล่นเราเล่น
ทานชั่วมาก อืม อืมอร่อยมาก
น่ากินมากเต็มไปหมด
อืม
ไม่อร่อยมากอันนี้ร้อยหกสิบ
ทุกคนอร่อยหมดเลย
แม่เมื่อกี้เป็นยำนางรมอันนี้จะเป็นนางรมทรงเครื่อง
เอาเหรออันนี้คือยำเหรอ
ใช่
ไม่คาวเลย
ถ้าสมมติว่าใครที่ไปกินยำแล้วชอบมีความรู้สึกว่าน้ำยำเหมือนกันหมดมึงมาร้านนี้
เออ
ไม่เหมือนกันสักน้ำ
ใช่ อันนี้คือตกใจ เอาเรามาพูดคำว่าตกใจได้ไหม เพราะว่าปกติอ่ะเขาจะทำยำแบบน้ำกลางๆ
น้ำเดียว
ถ้าจะเป็นรสชาติเดียวแต่อันนี้คือแบบอันนัวคือนัวเลย
ยำมาม่าคือยำมาม่าที่ถูกต้องอ่ะกูชอบสุดๆนี่แล้วอันนี้เป็นนางรมทรงเครื่องอันนี้ร้อยหกสิบเนี่ยเห็นไหมมีกระถิน นี่ค่ะ
เย่
อร่อยมาก
ถูกต้องไหมแตกต่างกันยังไง
นางรมทรงเครื่องมันมีความแห้งมีความหอมกระถินแต่อันเนี้ยก็ยังมีความบอกไม่ถูกอ่ะมันจะมีความครีมมี่เออ
พริกเผา อันนี้คือยำอืม แล้วหอยนางรมดีมาก
นางรมทรงเครื่องเป็น feel นี้ปะเหมือนกินจากฝาปะที่เอาแบบเครื่องใส่เข้าไปอ่ะใส่
อืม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 
อร่อยอ่ะขอพูดอีกรอบยำมาม่าเขา taste ดีตรงที่เขาลวกเส้นเป็นไม่อืด
เดี๋ยวขอลองเป็นแบบปลาร้าเลยแล้วกันหนึ่งแมตช์
กูชอบมาก
อุ้ยอร่อยหมดเลย ดีอ่ะ
ใช่ไหม
จะทำไปเล่นนะคะ อือหือ
นะ
มันดีหมดเลยอ่ะ
ข้าวโพดหมูยอไข่แครงไข่แดงเค็ม ดี
มึงชอบหมดเลยอ่ะที่ได้ลองชิมอ่ะ
ใครที่ดูเราอยู่ตอนนี้แล้วมีความรู้สึกว่าทรมานใจอย่าเพิ่งอิจฉาเพราะสามารถสั่งได้ที่ Grab และ Line Man
อืม
คุณสามารถ search ร้านได้เลยคือชื่อร้านว่า
แซ่บพ่นไฟก็ได้ปูพ่นไฟก็ได้ขึ้นเหมือนกันนะคะ
อุ้ยมีน้ำจิ้มด้วยว้ายเอาแบบไม่จิ้มแล้วกัน
มึงคือถูกต้องหมดเลยอ่ะคือยำกระเทยอ่ะคนทำเป็นกระเทยไหม
อาจจะเป็น
มองตาปิบ
คือทำถูกใจกระเทยมากใช่ปะ
ๆมึงไม่เคยกินเลยเหรอ
ไม่เคยร้านนี้กูยังไม่เคยเลยหรือว่ามีมีอยู่ในโลกนี้
ไอ้บ้านนอก ไอ้บ้านนอกเข้ากรุง
นี่เขามารอบสองอะนะ
กูยังไม่เคยรู้เลยว่ามันมีร้านนี้อยู่บนโลกนี้
ช่วงโควิดกูก็สั่งเขาไปเลี้ยงกันเทยที่บ้านเคยตอบไปแล้วว่าร้านยำสามอันดับที่กูชอบอ่ะมีชื่อร้านนี้ด้วยกูชอบมาก
มากินจริงๆแล้วมันอร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อย
เป็นคนอีสานไหมคะสรุป
ไม่มี
เป็นกระเทยอีสานไหมสรุป
อยู่อเมริกาหมด
อืมใครเข้าฝันให้ทำอันนี้
อันนี้อร่อยแบบลาวแบบ
เออแบบ
ไม่อ่ะอันนี้
คืออย่างนี้ได้เลยอ่ะ
คือจะบอกว่าใครที่แบบว่าชอบกินยำแล้วมันมีความสดอ่ะเพราะว่าเรามั่นใจได้แน่นอนเพราะว่าอีกร้านนึงอ่ะเขาบอกว่าบายปูพ่นไฟถ้าใครเคยสั่งปูพ่นไฟอ่ะเขาจะดังเรื่องกันเชียงปูพวกแบบซีฟู้ด
อืม อืม
เลิศแน่นอน
สงสัยเลยว่ากระเทยทำไหม
ยำเนี่ยเป็นอาหารที่เกิดขึ้นในรุ่นที่เราอ่ะรู้จักทันนึกออกปะมันเลยรู้ว่าที่มาที่ไปมาจากใครบ้างอ่ะ
ใช่ เออ
มีอาหารอะไรบ้างที่มึงสงสัยว่ามาได้ยังไงใครเป็นคนคิดอีนี่เลิศจังกูให้เลยนะน้ำพริกหนุ่ม
ทำไมสงสัยว่าเป็นน้ำพริกหนุ่ม
อีนั้นเป็นอะไรกับมะเขือถึงอยากเอามะเขือมาทำเป็นน้ำพริก
แต่ตั้งชื่อน้ำพริกหนุ่มอีก
อืมมึงเข้าใจว่ามันคนแรกที่แบบเอ้ยไอ้ยาวๆเขียวๆเนี่ยเอาไปย่างใส่กับพริกใส่กับอะไรตำน่าจะอร่อยคิดได้ไงก่อนอ่ะหนึ่งเลยอันแรก
เอออ่ะ
ถ้าเป็นกระเทยไปเห็นสิ่งแรกที่จะทำกับมะเขือคือ
แย่งแย่งแย่ง
ใช่ไหมคือคนนั้นเขาจะต้องมีแบบรสนิยมอย่างไร
เอ๊ะ ลักษณะมันเสียว
อืม
มีอย่าทำไมพูดอะไรอย่างนี้
แล้วกับข้าวพวกนี้คิดได้ยังไงอ่านนึกออกปะ
กูให้น้ำเงี้ยวอีนั่นเขารู้ได้ไงว่าถั่วเน่าอ่ะเอาไปตามใส่กับน้ำเงี้ยวใครเป็นคนคิดถั่วเน่ากินแล้วรู้สึกยังไงเพราะทุกวันนี้แค่เอาเข้ามาดมยังกินไม่ได้เลยอ่ะ
ก่อนถั่วเน่าอ่ะอ่องมันปูอ่ะ คือมันมันเหนื่อยอ่ะทำทำไม
แล้วปูมันมีอยู่แค่น้อยเดียวอ่ะนึกออกปะเมืองการวิ่งหาปูตามนา
ฟังนะโคตรพ่อโคตรแม่บรรพบุรุษเราอ่ะมันคือ the best ถ้าเป็นฝั่งยุโรปเนี่ยเขาใช้ชีวิตในการหาเครื่องบินบินยังไงบินนอกโลกบินออกยังไงอ่านึกออกปะแต่คนไทยบ้านเราเสียเวลากับตรงนี้แต่ดีที่สุดน้ำปลาน้ำป
ใช่ ใช่ เออู เออ
ปลาร้ากะปิเห็นไหม the best
กะปิเออ
อย่ามาดูถูกบ้านฉันนะจ๊ะไม่งั้นเธอจะไม่มีอาหารอร่อย
เพราะอเมริกาเขาจะมีแค่ขนมปังกับเนยนมมีแค่นี้
ฟังนะการที่เธอแบบว่าอดอดอยากอยากที่นู่นเป็นเมืองหนาวอย่างมากมีขนมปังแห้งหนูรู้จักการทำชีสคืออันนี้คือการถนอมอาหารของพวกหนูหนูยังไม่รู้จักปลาร้ากันแหน่
อืม
อุ้ยแหนมลูกจิ๋วอ่ะ
เออ
ของเขาทำเป็นแฮมนะคะไม่เลิศของเราเน้นเปรี้ยวเลย
ใช่ ใช่ กินกับข้าวได้เยอะๆคนเปรี้ยวแบบอุ้ยเปรี้ยวจังเลยกินกับข้าวอุ้ยอร่อยทีเนี้ยจบเลยแฮมไปกินกับขนมปัง
เออหนึ่งชิ้นไม่ได้
นี้ เขาไม่เบื่อกันหรอนึกออกปะแล้วบ้านเราเอาปลาร้าไปไปหมกไปหมักก่อน
อืม ฟังนะปลาร้าสามารถแยกได้อีกว่าเป็นน้ำพริกเป็นยำเป็นตำเป็นต้มฮะโอ้ my god this is amazing
เออ <laughs>
welcome to Thailand
เออ everything อะเนาะ
<laughs>
น้ำปลาร้าคือ everything
อ่ะมาชิมอันนี้หน่อยปลาดุกฟูเลยนี่ที่ปีกูจะชอบทาน อืม
คิดถึงน้องเอิร์กเลยอ่ะ มันแบบมันฉ่ำมันแบบ
เฮ้ยปลาดุกอร่อยมากสมัยก่อนเวลากูอยู่บ้านนอกอ่ะกูจะได้กินปลาดุกฟูยากมากเพราะปลาดุกฟูอ่ะจะอยู่ตามร้านคาเฟ่ที่มีผู้หญิงแบบ
อืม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 
ยืนร้องเพลง
อืม อืมความสดของมันกับน้ำตำอ่ะ
มันกับมึงใครสดกว่า
กูสดกว่ากูตบได้เนี่ย กูตบได้หมดจะสดกว่านี้
พูดตามตรงนะด้วยความสัตย์จริงเพราะอย่างที่ฉันบอกว่าร้านปูพ่นไฟเนี่ยติดอันดับสามร้านยำที่เลิศในใจเฉลิมศรีอ่ะปูพ่นไฟคือติดอันดับ
อืม แล้วทำไมไม่เคยเห็นสั่งให้กูกินเลยให้กูเป็นลูกเมียน้อยอยู่งั้นเอง
มึงไม่มีปัญญาทำอะไรด้วยตัวเองเลยเหรอแค่จะกินคือต้องให้กูสั่งให้เลยฟังนะอีปิงทุกวันนี้เดี๋ยวก็หาว่ากูบูลลี่คนกูต้องบอกว่าอีปิงซื้ออะไรมากูชอบบอกว่าไม่มี taste อีปิงบอกว่าบูลลี่ฟังนะการที่จะซื้อของฝากใครอ่ะหนึ่งกินของตัวเองให้มันเสร็จก่อนแล้วซื้อแล้วกะเวลาเอามาให้เขามันจะร้อนไม่ใช่อีดอกสั่งก่อนแล้วก็แดกของตัวเองเป็นชั่วโมงกว่าแล้วปล่อยให้มันไข่อะไรขึ้นให้กูแดก taste ดีตายแหละ
ก็ตอนแรกอีเอ็มมันยังไม่ได้คิดว่ามันจะกินเยอะขนาดนั้นไง
มันเป็นอย่างนี้ตลอด
แล้วอีเอ็มสั่งกุ้งเต้นมาเมื่อวานนี้กูตกใจไปหมดเลยเปิดออกมาปุ๊บกุ้งกระเด็นออกไปหมดเลยแทบจะไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะเป็น girl group
เคยเต้นถึงขนาดติดผมเพื่อนกูอะ ไปถึงร้านทำเล็บต่อ
debut ได้เลยอีตัวนั้นนะถือว่ามันตั้งใจใช้ชีวิตละ
ชอบเต้น อันนี้เป็นเทปที่ไม่ได้เจอพี่ปิงนานแต่อาจจะเห็นว่า on air ตลอดเพราะว่า
ถ่ายไว้เยอะ
ผ่านไปเยอะช่วงที่เราประกวดเนี่ยเราผ่านอะไรมาบ้าง
นี้ โหแคมเปญโคตรโหดอ่ะ
เปยเปยสำหรับคนที่กำลังจะติดตาม
เอาเข็มหมุดไปปักรองเท้าใครไว้ไหมอ่ะพูดก่อน
ไม่มีแต่มีเรื่องการโดนแกล้งด้วยในกอง
วาย
วายตายแล้ว
แซ่บมาก
แต่ว่าไม่ได้เป็นนี่เป็นคนโดนนะแต่นี่เป็นคน
ไปแกล้งเขา
ไปแก้เขา เล่าทำไมอ่ะอันเนี้ย
ไม่จะบอกว่ามีแป๊บนึงนะสนุกมากเหตุการณ์อะเยอะมากมีเจอพงเจอผีด้วย
เขาวงในเขาบอกว่าเกือบมีตบกันมีตบกันจริงไหมคะ
จริงหลายคนด้วย
แล้วเราทำยังไงเมื่อวีตบกันแล้วพ่อหนูทำยังไง
ยุ เอางี้อันนี้พูดได้นะในสัญญาของมิสแฟบพอคุณเข้ารอบไปอีปิงโทรมาหากูบอกว่าอันเนี้ยต้องเซ็นไหมคือสัญญาเรื่อง
สัญญาอะไรอ่ะ
เพราะอะไรนะสัญญาเรื่องหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอีปิงไม่ติดคือทำงานด้วยได้มีข้อหนึ่ง
ปกติ
ห้ามทะเลาะวิวาทตบตี
เอาไงดีมิก <laughs> คิดนานมากเลยอะเชื่อป่ะกูมาเซ็นสัญญาวันสุดท้ายคือเมื่อวานเนี้ยเพราะว่าตัดสินใจตั้งแต่วันแรกไม่ได้เขาให้สัญญามาตั้งแต่วันแรกเลยนะกูอุ๊ย
รักษาภาพลักษณ์ของมิสฟาบูเลอร์
ห้ามมีเรื่องตบตีทะเลาะวิวาทห้ามมีเรื่องอนาจารใดๆทั้งสิ้นให้รักษาภาพพจน์ผู้เข้าประกวดทั้งหมดกู
เพราะว่าเสียค่าปรับตบครั้งละแสนเมื่อไบอันมีเงินเก็บเท่าไหร่
มึง แปดแปดแสนแล้วตอนเนี้ย
<laughs> แล้วเอางี้เอาพูดให้ลุ้นหน่อยคนอย่างกูมีสิทธิ์ลุ้นไหมว่ามึงมีโอกาสมง
มีสิกูไปก็กูจะต้อง
ว้า
กูก็จะต้องป้ามันต้องเป็นของบ้านเราอยู่แล้วเพราะว่าภาคกลางตั้งใจมากๆเลยมันมีคะแนนจากหลายทางเราก็ต้องฝากทุกคนด้วยว่าช่วยโหวตหน่อยได้ไหมถ้าอยากให้ปิงลี่เป็น Miss Fabulous Thailand คะแนนโหวตของพวกคุณสำคัญมากเลยค่ะรอบก่อนมิกกี้เมาขอสปอนเซอร์ น้องก้องไปเนาะด้วยความเลิกลักเลิกลักเลิกลักทำไงดีอยากจะ support พี่สาวจะซื้ออันนั้นจะซื้ออันนี้ซื้อไม่ทันสักอย่างหนึ่งกล้อง
มีอันเดียวแล้วล่ะ
มีอันเดียวแล้วล่ะที่นั่งเนี่ยหนึ่งร้อยที่ได้ไหมเอ้ยขอไปแปดสิบ
ตอนแรกเขาแปดสิบก่อน
พี่ก้องเท่าไหร่แม่บัตรใบละสองร้อยอุ้ยถูกมากเอามาคูณแปดสิบอ้าว
ถูกมาก
ถูกมากแล้วสองร้อยอุ้ยที่สองร้อยแต่เอามาคูณปุ๊บแพงเลยหมื่นหกงงไปเลย
คูณปุ๊บไม่เท่าไหร่
นี่ก็
มีแอปเพิ่มมาอีก
อีกยี่สิบ
เอออีก
ค่ะ
ที
ยี่สิบที่เป็นหนึ่งร้อย
แต่รู้สึกแพงที่สุดตอนไหนรู้ไหม
แล้วใครอ่ะชอบถามว่าตอนนี้น้องก้องทำตำแหน่งอะไรไม่รู้ หนึ่งกล้องไม่ได้เงินเดือนจากพวกเรา
ใช่
สองกล้องจ่ายตังค่าข้าวให้เรา รับส่งทำทุกอย่าง
ใช่
มันจ้างเราใช่ไหม
มันได้ประโยชน์จากอะไรตอนเนี้ยเสียอะไรไปหลายๆอย่างด้วย
บางคนมาสนิทต้องการแบบต่อยอดอันนี้เราไม่ว่า
ใช่ใช่
รู้จักกันคนจะได้รู้จักฉันฉันไปขายของว่าไปไม่เอา
เออเออ
ทำงานเหนื่อยเอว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 ขับรถให้กูทั้งวันวิ่งงานปุ๊บน้องก้องอยากได้อะไรไม่แม่หนูสั่งข้าวมาให้แม่แล้วทำทำไม
เอ๊ะ
คนแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมช่วยคิดแล้วกันว่าเขาเข้ามาหาเราเพราะอะไร
เอ๊ะกูก็งงเหมือนกันน่ะ
มาม่าปลาร้าอร่อยจัง
เอเนจี้ก็เยอะ
ก็บอกว่าอร่อย
มาม่าปลาร้าอร่อยมากเลยอ่ะ
อีอุ้มนั่งงงไปแล้วน้ำลายไหลไปหมดแล้ว
เออ อร่อยอร่อยไม่อยากจะแบบไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวพวกกูไม่มีกิน ลองเปลี่ยน feel เวลากูรีวิวอะไรบางคนบอกว่าไม่น่าไปรีวิวเลยคนไปกินเยอะไม่ต้องมา
อืม
เนี่ยไม่ต้องมาเดี๋ยวกูกินของกูเอง
ล่าสุดอยากเอ๊ะอยากกินอันนี้ขนมเปียกปูนอะพอที่มีเขาลง story อะ
อ่ะก็อยู่หรอ
ไม่มี
หากินไม่ได้แล้วอะ
มันมีว่าวันละไม่กี่สาขา
อืม
ตอนหนึ่งวันนะ
กูโทรไปถามเลยโมโห
อิทธิพลด้านอาหารจริงๆอะเนาะ
มากูโทรไปถามว่าทำไมมันน้าเขาบอกว่ากะทิอ่ะเขาคัดเกรดมะพร้าว
อืม
กับใบเตยแล้วจริงๆอ่ะร้านมันลงแค่อาทิตย์หนึ่งลงสามวัน
อืมวันนั้นมันได้มาสี่อันตือไปหนึ่ง
ตือสอง
ตือ <laughs> ไอ้ตือสองเลยเหรอแล้วกูขอแค่อันหนึ่งก็ไม่ให้เหรอ
แล้วจะแดกอะไรเยอะละตัวใหญ่แล้วโอ้โหน่าเกลียดกินจนอ้วนโอ้โห มึงอ้วนแล้วนะปิงอยากกินเยอะ
ก็แค่อยากกินอยากลองดูบ้าง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อให้ขึ้นชิ้น
มึงไข่คั่ว
เมืองอันเนี้ยคือเป็นปลาดุกฟูที่อร่อยเมื่อก่อนแม่กูทำอยู่ตามอันนี้คาเฟ่
อืม
แม่กูใส่แป้งมันด้วย
แล้วทำไมแม่มึงไม่เอามาให้มึงกินบ้างอะที่มึงอยากจะกินอะมึงเป็นคนไม่เคยร้องขอเหรอ
ก็กูบอกกูได้กินเพราะแม่กูทำให้กิน
อ๋อเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เป็นอะไร
ตบไม่ได้นะคะเซ็นสัญญาไปแล้วห้ามจะตีเขานะคะ
ใช่นะคะ
ต่างจากสัญญาออกไปอีปีต้องยืนอย่างเงี้ยมา มาดิ
แล้วเลือดไหลแล้วก็ไม่ไปยืนก่อน
แล้ว อี พี ได้ปล่อยออกไปปุ๊บอาลีที่ทำไว้ทั้งหลายอ่ะเตรียมเลยนะคะเข้าแถวมาเลย
กูยังไม่เคยเล่าเรื่องอันนี้เลยเยี่ยม
อ่ะเรามา
เยี่ยมก้างเขาเป็นเพื่อนพี่สมัยก่อนเลยเป็นแบบมือตบรุ่นที่สองรองจากกูอย่างกูเหมือนคัดกันมาจากโรงเรียนในเมืองนึกออกปะแต่อีเนี้ยคือตัวจี๊ดแบบบ้านนอกอ่ะ
เออ เนี่ยฟังนะกระเทยเขาจะมีสายสวยอยู่ตามต่างจังหวัดอ่ะมันจะถึงกันเช่นฉันอยู่ตำบลนี้แต่จะมีอีกตำบลหนึ่งมาเดินบอกว่ารู้จักอีปิงปะอีปิงอยู่ที่นี่มันสวยมาก
ไป อืม เออ อ่า เออ
อีตำบลเนี้ยจะขับไปดูว่าอีนี่สวยจริงไหม
เออเออ
แต่อันเนี้ย
เออเออ
ของอีปิงอ่ะเยเอ็มก้ามกับอีปิงอ่ะเขาขึ้นชื่อเรื่องตัวตบ ตัวตบสองแม่เหมือนอ่า feel สามก๊กเออ
เออ แล้วสมัยนั้นน่าจะมีกูจากโรงเรียนพุทธใช่ป่ะอีเหมียวเขาเป็นกระเทยที่สวยมากอยู่โรงเรียนชายก็อีออสมาจากโรงเรียนเซนิโกลัสเขาก็เป็นตัวตบกันมามารู้จักกันอีเอ็มอยากเข้ามากลุ่มพวกกูด้วยสามคนมาจากวังทอง
ไกลจัง
บอกว่าแล้วก็เข้าแก๊ง
คือจะมาเข้าแกงไก่จัง
อยากจะเข้าแก๊งแก๊งกูมันเป็นแก๊งตบกระเทยตัวตบอะจากแบบสามโรงเรียนแล้วอะคือถ้าพูดชื่อปุ๊บคนรู้จักแล้ว
อืม
เยี่ยมกล้ามก็มาเลยจากวังทองเหมือนไปสนิทกับอีพวกเพื่อนตอนเรียนของกูอีกกลุ่มหนึ่งอีพวกเพื่อนกูก็มาเล่าให้ฟังว่าอีเนี้ยไปไล่ตบอีนั่นอีนี่อีนี่อีนั่นก็รู้จักแค่ว่าอ๋ออีคนอีคนเนี้ยชื่อเอ็มแต่ไม่เคยเจอกันสักทีหนึ่งจนประจวบเหมาะวันนั้นอยากตบ
คนเนี้ย
มีวันอยากตบด้วยเหรอ
อีออสอีเมียวใช่ป่ะมึงเอ็มกล้ามมันเริ่มมีฤทธิ์นะมันเริ่มอะไรอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแล้วจังหวะพวกกูเจอพอดีกูก็ขับมอเตอร์ไซค์ตามหลังกันเลยอีออสนั่งหน้าอีเมียวคนขับกูซ้อนท้ายมึงนึกออกป่ะว่า feel กระเทยบ้านนอกอะขับมอเตอร์ไซค์แล้วเจออาลีอยู่ข้างหน้าอีเนี้ยแหละใช่กูจำได้มันมาคนเดียวด้วยนะกูกระโจนเข้าไปนั่งข้างหลังเบาะหลังอะกระโจนเข้าไปข้ามนะ
ตีคู่ก่อน ไอ้เอาปั๊บแล้วกูเป็นเอ็มกล้าม
<laughs> กูจะอย่างนี้
เหยียบ แล้วมีเรียกก่อนไหมกูขับไปแอด
ไม่ไม่ไม่เรียกกูตีคู่เลยให้เพื่อนกูตีคู่ปุ๊บแล้วก็ให้ขับเลยไปหน่อยนึงอ่ะกูก็ยืนก่อหลังเพื่อนใช่ป่ะกูก็ก้าว ปุ๊บ
อุ๊ย
เออมานี้ปุ๊บกูตบมือลงอ่ะมือออกปะตบมือออกจากแฮนด์ปุ๊บกูจับอย่างนี้แล้วก็ตบมือเอาข้างเนี้ยจับแฮนด์อย่างเงี้ยแล้วก็ลงข้างทางไปแล้วก็ดึงเลย
แล้วเราก็ลงด้วย
ก็ไปด้วยแต่ว่าเราลุกได้ไง
อ๋อแล้วอยู่ข้างล่าง
ใช่เราเป็น feel ยืนนึกนึกออกปะเข้าไปถึงปุ๊บก็คือแบบจับปุ๊บตีมือจับอย่างเงี้ยแล้วก็จับเอาขาตั้งลงแล้วดึงเลย
บังคับบังคับให้ลง
กูถามคำแรกนะ มึงไม่ให้มันจอดแล้วตบกันดีๆอะ
กลัวมันบีดให้มันแบบตั้งตัวไม่ทัน
ไม่ถีบอะนะกลัวจะมีถีบ
กูเป็นคนอย่างนี้
ถีบเขาเอาก็ได้เราจะได้ไม่ล้ม
<laughs> ไปด้วยกันจอดแน่ๆนึกออกปะเพราะว่าถ้ามันตั้งตัวมันก็เป็นนักตบมึงนึกออกไหมคือคนตบเป็นกับคนตบเป็นน่ะ
ฟังนะตอนเรียนตั้งใจคิดอะไรขนาดนี้ อย่างเช่นแบบตอนที่กำลังจะทำอะไรอะช่วยคิดให้เยอะกันอย่างนี้เป็น
<laughs>
layer หน่อย
จอร์ดอีออสกับอีเหมียวไปจอดข้างหน้าแล้วก็วิ่งมาผลักอีมาให้อีออสตบอีออสตบหลังปั้งอีเหมียวดึงมาเตะเข่าปึ้งกูมาอีกทีนึงกูชกไปเลยปุ้งเยี่ยมกล้ามวิ่งปุ้งปึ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 ้งยะเด้อปะขำมากอีเหมียวบอกว่าอีเนี่ยมันเคยพูดบอกว่าไม่กลัวหรอกไม่เคยกลัวพวกกูอะไรอย่างเงี้ยเจอซะเลยเจอเลยก็คือต้องคว้าเลยไง
เวรกรรมของมึงวันนี้ผมมึงเลยล่วง
เหี้ยไม่เกี่ยวกันเลยดอก
ชอบทำ ชอบทำลายร่างกายคน
หยุ่มในหัวคนอ่ะ นึกออกปะ
ชอบอยู่หมอ
อย่างแรกก็คือหยุ่มที่หัวก่อนเลยอ่ะ
ไปขอขมาซะใครที่ไปเดินเดินน้ำหัว
ผลกรรมก็ตกที่ผมของพ่อนี่แหละค่ะ
แต่เคสนี้ก็ไม่ค่อยหยุมเคสนี้เป็นตีแล้วก็ส่งกันไปอ่ะนึกออกปะ
แล้วตลอดชีวิตที่หยุ่มมา
อะไร
ตีไหล่เอาไหม
ควายแล้วทีนี้ปุ๊บใช่ปะก็สนิทกันเพราะว่าตบครั้งนั้นน่ะก็ยืนคุยกันต่อมันบอกเข้าใจผิดมันบอกไม่เคยพูดเลยบอกไม่เคยพูดได้ยังไงอีนั่นอีนี่มาพูดคุยกันอ้าวสนิทกันเลย
เคสที่ตกมาทั้งชีวิตเนี่ยเป็นเคสเราเนี่ยจริงๆเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
เขาเรียกว่าอะไรอะประจวบเหมาะก็ตบอะมันนับเคสไม่ได้อะมันมานั่งนึกอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ถ้านึกออกอะจะจำได้เอออีนี่เพื่อนชื่อเอ็มเก้าเพราะว่าร้านมันเป็นปูพ่นไฟ
ส่วนมากเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เพื่อนเรียกมันเป็นเอ็มเก้าเพราะกูเรียกมันเป็นปู
แล้วเกี่ยวอะไรกับร้านร้านอยากให้เกี่ยวไหมเนี่ยอ่ะอันนี้หมึกไข่พี่ปิงมีกับน้ำจิ้ม
มาละเออมาละ
น้ำจิ้มมีสองสูตรเลยเดี๋ยวเราละนี
เนี่ยรวมกันไป่
อันนี้น้ำจิ้มเขาด้วยไหมฮะ ก็จะสองสูตรเลยเนี่ย
น้องคะ
นี่ ว้ายอร่อยอ่ะ
ไว้คืออันนี้มีสองสูตรใช่ปะเมื่อกี้จิ้มสูตรไหนไป
อืม อันนี้เปรี้ยวๆน้ำหวานๆอร่อยอ่ะอันนี้ซีฟู้ดอันนี้เป็นแบบน้ำจิ้มปลาหมึกที่แบบว่านึกออกปะ
สั่งไปกินกับน้องเอิร์กดีกว่า
เห็นไหม
อืม
ไข่แน่นเวอร์
อร่อยมาก
โอ้
ดีมากทุกคน
วันนี้อะไร the best สำหรับพี่ปิงมั่งกูยังยำมาม่าอยู่กูชอบยำมาม่าหอยหอยให้สองอันเลยหอยนางรมอร่อยถูกต้อง the best มากไก่ให้สอง
อืมยากมาก
โอ้ยอันนี้ก็ให้อันไม่เอาอันนี้ให้ก่อนไก่อุ้ยไก่ก็อร่อยอ่ะ
ไก่อร่อยกว่า
อืมอันนี้ละกันเพราะอันนี้อร่อยอร่อยแบบอร่อยจริงๆอ่ะที่มันเป็นแบบน้ำเนิ้มอะไรของมันมันอธิบายแบบ
ไม่ละกากหมูคือกรอบทุกอันไม่มีเหนียว
อันนี้แล้วก็ให้หอยทั้งสองหอยเลยอ่ะอืมดีมากเลยอ่ะแล้วก็ให้อันนี้เพราะอันเนี้ยอีมิกมันชอบไปแล้วแต่อยากให้ลองอันนี้สำหรับคนที่ชอบไข่หมึกหรือชอบปลาหมึกอ่ะรสชาติดีมาก
เนาะ เนาะ
แล้วหน้าตาคุณจริงจังไปปะ
สุดๆมันบ้อนจ้องอ่ะ
ไม่เราจะบอกเลยว่า อย่างที่บอกว่าการกินยำของแต่ละร้านอะถ้าจะไปกินร้านไหนอะแนะนำให้สั่งจานใหญ่แบบรวมไปเลยเพราะสุดท้ายแล้วน้ำยำอะ
เหมือนกัน
ร้านนี้ไม่เหมือนกันเลย
อืมร้านนี้ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันเพราะว่ามันมีเฉพาะของมันเข้าใจปะ
ใช่
เออกินเป็นอย่างเงี้ย
อันเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนแต่ละจานแต่ละอันอะ
ยำมาม่าก็เป็นยำมาม่าแบบยำมาม่าอร่อยอ่ะกูชอบอ่ะนึกออกปะมันไม่ใช่ยำมาม่าที่เครื่องเยอะมากอ่ะ
มันมีรสมาม่าของมันอะ
อืมอันนี้ก็จะเป็นแบบยำแบบ
ตอนเนี้ย
feel ลาบอ่ะอร่อยสุดๆเลย
อืม
ไม่กินเถอะอยากกินก็กิน
อร่อยจริงๆทุกคน
คุณพี่ไม่ไปเกิดแถวบ้านหนูอะ
เออไปไหมลาดพร้าวไหม
โอ้ขายดีนะอย่ามาสามยงสามย่านให้มันมากมีอะไรจะฝากไหมผลงานก็อดซิลล่าภาคหน้าเนี่ยเราได้เล่นด้วยไหม
เดี๋ยว อืม ยังไอ้เหี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวจะมีเรียลิตี้นะคะของมีฟ้าบุลเลอร์นะคะก็ทำไม่ได้ดีมากหรอกทำกลางๆเพราะเหนื่อยฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจฝากโหวตฝากเชียร์นะคะเพราะว่ามันจะมีคะแนนในมิสเตอร์ฟ็อกด้วยแล้วก็มีคะแนนจากหลายๆอย่างแต่ก็คะแนนโหวตสำคัญมากๆเพราะว่ามีฟาบุลเลอร์เน้นมหาชนเหมือนกัน
อืม
ก็ถ้ารักปิงลี่ชอบใจฮโหนงอยากให้วัดได้ก็ต้องโหวตแล้วนะคะ เอ็ม เอฟ ที ศูนย์ห้า ปิงลี่ลาพิษวงทวีค่ะอยากให้เป็นอีกไหม
เอาเอาฟังนะมีอยู่สองอย่างให้คุณเลือกชีวิตของมันอยู่ที่พวกคุณเลือกแล้วหนึ่งโหวตให้ปิงลี่สองทำบุญให้ปลาสวายมันอยู่ที่คุณแล้วค่ะ
โหวตหน่อย วายแต่ว่ามีคะแนนของมัน
ปิดกล้องช่วงฝากไว้คิด
เป็นกระเทยอย่าแต่งตัวสวยตอนหน้าฝน
เอส เอ็ม เอส ขึ้นแล้วตอนนี้คนถามว่าจริงไหมคะที่พี่ปิงล้มวัวได้ด้วยมือขวาข้างเดียว
ไม่จริง
โอเค
เหี้ย
ไม่อันนั้นเป็น เอส เอ็ม เอส นะคะเขาพิมพ์มาเลย
เอสเอสอะไรอ่ะตลกมากว่า
นิ้วพี่ปิงคือห้าแยกลาดพร้าวจริงไหม
อันนั้นมันมืออีหมวยเห็นตึกตรงห้าแยกปะนั่นน่ะพอร์ตอีหมวย ชาร์จแบตเอาไว้
เดี๋ยวนี้ฉลาดขึ้นนะเนี่ยพอคุณปุ๊บโยนให้อีหมวย
วางรออยู่
โยนต่อได้พี่โยนต่อได้
ก็กลัวกัดอีหมวยวันนั้นน่ะ
อุ๊ยแต่อันนี้โปรดติดตามสิ่งที่คนดูอยากติดตามมากที่สุดตอนนี้แล้วรอคอย
คือ
ปิงจะฟันออกแล้วบอกเลย
ก็
เนี่ยมึงเชื่อปะระยะเวลา
สิบปี
คนลุ้นพอๆให้บอลไทยไปบอลโลกอ่ะมันรอให้มึงเอาฟันออกจากปากเลยเหล็กอ่ะแล้วจริงไหม
นั่นอะไร
ที่ฟันของเราเนี่ยถูกทำขึ้นด้วยแรงงานทาสชาวฝรั่งเศสที่กาญจนบุรีโดยที่เขาวางไปเรื่อยๆแล้ววางผิดในขณะที่มึงนอนหลับอยู่
อันนั้น
เขาก็เลยวางวางวาง
อันนั้นมันรถไฟมรณะมาตรฐานหมอนรถไฟ
โอเค เอาเขาเหนื่อยเขาแล้วมึงไปนอนขวางเขาก็ทำยาวที่ไม่เสร็จสักทีเพราะว่าทำอยู่ตรงนี้ไม่เลยไปไหนเลย
นี่ ฟันกูกลายเป็นรถไฟมรณะเลยเหรอ
สามสิบกว่าปีนะคะแค่เฉพาะตรงนี้เลยไม่ต่อไปถึงตรงไหนเลย
แล้วกูรู้เลยว่าในปากกูตรงไหนเป็นเหวนรกอะ ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกด subscribe ช่องเฉลิมศรีด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้ฮะโหน่งนะคะไปกินอะไรไปทำอะไรนะคะคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ
และอย่าลืมมากินนี้ด้วย
ถ้าเราอยู่กันที่ร้านแซ่บพ่นไฟนะคะหรือ search อีกชื่อหนึ่งก็ได้นะคะร้านปูพ่นไฟนะคะจะได้มาทานอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะยำรสแซ่บอันนี้แซ่บสุดเลยชอบมากอันนี้ก็ดีมากๆนะคะไข่หมึกคั่วนะคะเลิศจริงๆ
อร่อยมากสามารถสั่งซื้อได้นะคะที่บ้านโดยการสั่งแกร็บหรือไลน์แมนก็ได้นะอย่างที่เราบอก
ใช่ก็ได้ทานเหมือนกันแต่ว่าการมาที่ร้านก็คือสดใหม่แล้วก็ร้อนตามสไตล์นี่เขา
อร่อยอ่ะ
เขาชอบกินของร้อนช้อนกลางแต่ไม่ล้างมือสกปรกอยู่
ถ้ากูจะต้องล้างมือกูต้องเอาล้างตัวมึงด้วย แป้งเปิงหล่นไปในข้าวกูตลอดเลย
ทีนี้ไปส่งถึงบ้านน้องเอิร์กได้ไหม
เขามีมอไซค์ทำไม
เดี๋ยวทางไปกินกับน้องเอิร์ก
ก็สั่งไปเลย
ไม่เอาน้องเอิร์กยังไม่ตื่น